สวัสดีสมาชิกช่อง MFFC Official TV ทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวของฝากที่ผมไปซื้อมาจากสถานีรถไฟหัวหินนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับคลิปก็ยังไม่ออกนะครับผมแต่ผมจะบอกคร่าวๆนะว่าวันนี้ผมได้ เดินทางไปถ่ายรถไฟที่สถานีหัวหินมานะครับ แล้วก็ผมก็ได้ซื้อของฝากนะครับมา จำนวนพอสมควรนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวคร่าวๆว่าของฝากที่ผมซื้อมามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าของฝากที่ผมซื้อมานี้ไม่ได้ซื้อมาแจกนะครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อมาแจกนะครับ ก็ซื้อไว้เป็นที่ระลึกนะว่า เราได้เดินทางมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะพอดีแมวมันเข้ามากวน โอเคนะครับ เรามาเริ่มกับของชิ้นแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือ นี่นะครับอุ๊ย อันนี้เป็นเข็มกลัดนะครับ เป็นรูปพระพลาพระพระมงกุฎเกล้านะครับ ป้ายสถานีหัวหินแล้วก็ รถจักรอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เปิดพร้อมกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมเพิ่งไปหัวหินในวันนี้นะครับผม แต่ว่าคลิปเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอโทษนะพอดีแมวมันกวนนะครับ อ๋อเขาน่าจะมี อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเข็มกลัดหรือว่าเป็นไอ ไอที่ทับกระดาษนะ <laughs> อันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ แต่มันคล้ายๆกับไอ แป๊บนึงนะครับผมขอลองก่อน นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นการ เปิดสดๆเลยนะครับ ผมไม่ได้เปิดมาก่อนล่วงหน้านะครับ อันนี้คือมาเปิดพร้อมกับคนดูเลยนะครับ นี่ผมเอาไม้บรรทัดนะครับ ไว้จะแคะดูนะครับว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า อ๋อนี่ไงครับ เปิดได้ละ มันคือ อ๋อ มันน่าจะเป็น เอ่อ ไม่ใช่เข็มกลัดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เอาไว้สำหรับทับกระดาษหรือเปล่า อ๋อ ผม ผมเก็ตแล้วครับ มันคือ ที่เอาไว้สำหรับ เอาไว้ติดตามพวกผนังเอาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมจะ ไม่ติดดีกว่านะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมซื้อมาราคา สามสิบห้า บาทนะครับ ชิ้นนี้ นะครับ ถือว่า ก็ถูกนะครับ ก็ถูกพอสมควรนะสำหรับ ไอ ผม <laughs> สำหรับไอ้ ไอ้ที่ติดผนังเนี่ยนะครับ มันก็สวยดีนะครับ มันก็สวยดี <coughs> จริงๆมีหลายลายเลยนะ แต่ว่าผมเลือกที่มันมีรถไฟด้วยก็เลยเอาลายนี้มาแล้วกันนะครับ โอเค ของชิ้นต่อไปนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ <coughs> อันนี้ครับผม <laughs> อันนี้เป็นโปสการ์ดนะครับ เป็นโปสการ์ดที่ เป็นรูปของพระพลาพระมงกุฎเกล้านะครับ แต่ว่าจะพิเศษหน่อยนะ เพราะว่าตรงภาพที่สองนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นภาพของ ดีเซลรางสปรินเตอร์นะครับ เนี่ยผม ตรงบริเวณ สถานีหัวหินนะครับ อันนี้จะเป็น <coughs> จะมีภาพของ รถดีเซลรางสปรินเตอร์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ รถดีเซลรางสปรินเตอร์เนี่ย ไม่ได้มาวิ่งในสายใต้เลยนะครับ <laughs> ไปวิ่งในสายเหนือก็คือขบวนสามกับสี่ ซึ่งตอนนี้ก็งดวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ อีกขบวนหนึ่งก็คือขบวน เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด นะครับ ซึ่งก็เป็นรถนำเที่ยวนะครับ ปัจจุบันก็อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะว่ากลับมาเดินหรือยังนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรูปของพระพลาพระมงกุฎเกล้าหมดนะครับ โอเค มาที่รูปต่อไปนะครับ มาที่ของชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่เลย อันนี้เป็น สมุดโน้ตนะครับ เอาไว้สำหรับจด รายละเอียดคร่าวๆนะครับ นี่มันเป็นสมุดโน้ตนะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นป้ายสถานีหัวหินนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ เป็นภาพของ พระพลาพระพลาหนึ่งนะครับ ในโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ อันนี้ผมก็ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ นี่ อันนี้เป็นป้ายสถานีหัวหินนะครับ อันนี้เออผมลืมบอกโปสการ์ดอันนี้นะครับ ราคาประมาณสิบบาทนะครับสิบบาท ส่วน สมุดโน้ตอันนี้นะครับห้าบาทนะครับ ห้าบาทเท่านั้นนะครับ แต่ก็แต่ว่าสมุดโน้ตก็อาจจะเล็กนิดนึงนะครับ เอาไว้สำหรับพกพาไปใช้งานนะครับ โอเคนะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับที่ ผมได้มาฟรีนะครับผม เพราะว่า คุณคุณป้าเจ้าของร้านนะครับเขาใจดีนะครับเขาแถมมาให้ผมนะครับ ก็เป็นของชิ้นนี้เลยนะครับ เป็น เหมือนกับ ที่เอาไว้ติด ตู้เย็นอะผนังตู้เย็นอะนะครับ เป็น รูปของ หมุดทางหลวงนะครับ เปิดมาดูเลยนะครับ นี่ อันนี้ผมได้มาฟรีนะ อันนี้ผมได้มาฟรี เพราะว่าพอดีผมซื้อของจากที่ร้านของคุณป้าเขา เยอะนะครับ คุณป้าเขาก็เลย แถมอันนี้มาให้นะครับ นี่ต้องขอขอบคุณคุณป้าด้วยนะครับ ที่แถมมานะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกที่ มีคุณค่านะครับ ที่ผมจะเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ นี่ก็จะมีทั้งหมดสี่อย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปการรีวิวของฝากจากสถานีรถไฟหัวหินนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะให้ผมรีวิวอะไรอีกนะครับ ที่อาจจะเป็นพวกหนังสืออาจจะเป็นเกี่ยวกับธงหรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับ โดย เดี๋ยวผมจะโพสต์คลิปนี้ในแถบชุมชนในช่อง My Fender นะครับ ยังไงก็ไปดูกันด้วยนะครับ แล้วก็โหวตในช่องนั้นเลยนะครับ ส่วนคลิปต่างๆผมจะลงในช่อง MFFC Official TV นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ